จะบินโดรน ขึ้นบ่น้อ บ่ได้บินหลายมื้อ บ่ได้บินโดรนแล้ว จะบินโดรนมันจะขึ้นไหมทุกคนรุ้นกันนะคะทุกคน โอ้โอ้ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเอ้ย ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว บินโดรนขึ้นแล้วอ่ะลงมาแล้ว นั่นวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว จะลองบินโดรนนะคะว่ามันจะ ได้หรือไม่ได้ แต่มันก็ได้อยู่นะคะทุกคน ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้วไปแล้วขึ้นแล้วไปแล้ว เพิ่นกำลังสิต่อโค้งขึ้น หลังคาสิเฮ็ดหลังคา กำลังต่อโครงขึ้นหลังคานะคะทุกคนนี่ เพิ่นเฮ็ด สร้างพักเบรกเพิ่นไปกินข้าวอยู่ เพิ่นคิดว่าอัน บ่ทันได้มาบ่เพิ่นก็เลยไปกินข้าวพากันไปกินไปกันเบิดเลยสร้าง เดี๋ยวจังค่อย เบิ่งสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเที่ยนึงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ก็ได้ประมาณนี้แล้วเนาะ มื้อนี้เพิ่นว่าฝนตกย่านไฟช็อตไฟดูดก็เลยพักเบรกพักก่อนเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตก ฝนตกแห้ง บ่แม่น บ่แม่นบ้านเจ้าของเพิ่นก็มากวาดเฮือนเด้อ บ่แม่นบ้านเจ้าของนะนี่ บ้านเออบ้านผู้อื่นนะนี่เพิ่นมากวาดบ้านเพิ่นเพิ่นกวาดเออเพิ่นกวาดให้เพิ่นเด้ เพิ่นกวาดให้ยายนางยายหน่อย
มดดำนี่
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
เออ เออว่าแม่นเฮียนเจ้าของนี่เพิ่นก็มากวาดเบิ่งแหน่
หนึ่งร้อยบาทขอบคุณครับ
อืม แล้วแล้ว
ซูมนะจ๊ะ ไม่ซูมแล้วนะ โอ้อุโมงค์ค่ะอุโมงค์น้ำ มาอยู่นี่เอง เออเออ มันมีเป็นคนถือได้ไหม
มันคืออะไรอ่ะ โอ้มันคืออะไร เรามาดูอะไรนี่ มาดูอุโมงค์ มาดูอุโมงค์ กำลังทำอุโมงค์พี่ภูมิอยู่ไหนแล้วพี่ภูมิ
พี่ผม มามีหนูอยากหนูอยากไปเล่นนะ มามี
ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท ไม่มี ไม่ได้เอาตังค์มา ไม่ได้เอาตังค์มา
เออ
ใส่บัตรละยี่สิบบาทบ่
บ่เบิ่งบ่
โอ้ย คนละยี่สิบบาทนะว่าสันเด้โอ้ย เสียเงินใส่น้องมาเล่นเนาะ เสียเงินใส่มาเล่นหน่อย น้องเปียก น้องเปียกได้ลูกน้องเปียก เออพากันเล่นสนุกเลย พากันเล่นสนุกเลย
เออตอนนี้จะโมงแล้ว
ทางนี้สร้างมา อืมทางนี้มา คุณหัวกสิได้มาเบิงเพิ่นเฮ็ดสร้างเพิ่นเฮ็ดมา
เออ
อันนี้พญานาค พญานาค
และอีกสามชั่วโมง
เด็กน้อยเล่นอยู่เพิ่น โอ้ม่วนม่วนม่วน
ไม่ต้องหนูไม่ต้องจ่ายตังค์หรอก มามีหนูไม่ต้องจ่ายตังค์
มาจ้ากินข้าวกินข้าว แปะสะปลาคอตัวใหญ่ๆ
พี่แม่น่ะเอาเอาไปใส่
โอ้พี่น้องหัวมัน
พี่น้อง
พี่น้อง
เอาหัวกระหางใส่กันด้วย
หัวมัน
ไม่ได้พัดว่า
หัวมันพี่น้อง
ได้ผม
หัวป่าพี่น้องกินพี่เลย มาเด้อพี่น้อง
หากินข้าวไหมลูก
ไม่
อ้าว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ไม่ไม่ได้นะ
โอ้ยจะเป็นอ้วนเนาะผู้นี่เสือถอดเสืออ้วนผู้เบา
ช่วง ช่วงนี้ซับจางอยู่ช่วงนี้มาโดน
อืม
แม่โดน เออมาอยู่โดนซับจางช่วงนี้
ไม่ไทย ไม่ไทยตัก
มีต้มจืดด้วยนะลูกมา
ยัง
หวานเป็นอะไร
เออ
ร้องไห้ทำไม ใส่บ่ไห้ได้ล่ะมันไปเว้ามันไห้มันบ่ไห้
กินข้าวแรงจ้ากินข้าวแรง
The world.
ไม่ไร
กินข้าวกินบ่ปากบ่เว้าจบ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 
มีแนวพูดไป
ไปเจ้ากลับไปผม
กลับไปแล้ว